สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับเมื่อวานก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงแนวทางสามรัฐและดาวโจนส์ให้นะครับ เพราะผมนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นคนขับรถนะครับ วันนี้ก็ขับรถมาทำธุระที่ ธนาคารนะครับก็เลยใช้เวลาว่างนะครับมา ลงแนวทางสามรัฐและดาวโจนส์คืนนี้ให้นะครับ แนวทางสามรัฐนะครับผมเจาะ เลขอ่า สามหลักนะครับแล้วก็สองตัวนะครับแปดหางนะครับ อ่า สามรัฐคืนนี้นะครับผมเลขเด่นนะครับ เก้าและเจ็ดนะครับ สามรัฐคืนนี้นะครับเลขเด่น เก้าและเจ็ดนะครับผม ตัวเจาะนะครับ เก้าห้านะครับผม เก้าเจ็ดนะครับ เก้าหกนะครับ และ ศูนย์หกนะครับผม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าหกและศูนย์หกนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับผม เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่นะครับผม และ ศูนย์เจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่และศูนย์เจ็ดนะครับ เลขสามตัวนะครับสามหางนะครับผมนะ เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ เก้าเจ็ดสี่นะครับผม หนึ่งศูนย์หกนะครับ เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดหนึ่งและหนึ่งศูนย์หกนะครับผม เลขเด่นสามรัฐนะครับฟันเก้ามาให้นะครับผม เลขเด่นสามรัฐนะครับฟันเก้ามาให้นะครับผม อ่าต่อกันที่ดาวโจนส์นะครับผม ดาวโจนส์นะครับเลขเด่นนะครับผมสามและเจ็ดนะครับ ดาวโจนส์เลขเด่นสามและเจ็ดนะครับผม ตัวเจาะนะครับผม สามแปด สามสอง สามหนึ่ง และ สามเก้านะครับผม สามแปด สามสอง สามหนึ่งและสามเก้านะครับผม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดแปดนะครับผม และเจ็ดสามนะครับผม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าและเจ็ดสามนะครับ เลขสามตัวนะครับสี่หางนะครับผมนะ เจ็ดสามแปด เจ็ดสามหนึ่ง สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดเก้านะครับผม เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามหนึ่ง สามเจ็ดสี่และสามเจ็ดเก้านะครับ อ่าเล็กเด่นดาวโจนส์นะครับผมฟันสามให้นะครับ เล็กเด่นดาวโจนส์นะครับฟันสามให้นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายนะครับ